ขั้นตอนการสมัครบัญชี Google ขั้นตอนแรกให้ไปที่เว็บไซต์ google.com จากนั้นให้เลือกเมนูลงชื่อเข้าสู่ระบบ หากเรามีบัญชี Google อยู่แล้ว เราก็สามารถเข้าที่หน้าต่างลงชื่อเข้าใช้งานของ Google ได้เลยค่ะ โดยการพิมพ์ email และรหัสผ่านเข้าไป แต่ในกรณีที่เราเพิ่งเปิดใช้งานบัญชีของ Google ให้เราไปคลิกที่เมนูสมัครใช้งานค่ะ โดยขั้นแรกให้พิมพ์ชื่อของตนเองเข้าไปค่ะ จากนั้นให้เลือกบัญชี Gmail ที่เราต้องการค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะต้องกำหนดขึ้นเอง ให้จำได้ง่ายนะคะในการลงทะเบียนเข้าใช้งานในครั้งถัดไปค่ะ รหัสผ่านก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้ใช้ปีคศเป็นปีเกิดนะคะ ขั้นตอนนี้ถือว่ายากที่สุดค่ะ เพราะเราจะต้องมาแกะรหัสนะคะ หากเราแกะรหัสถูกเพียงครั้งเดียว เราก็จะสามารถสมัครบัญชี Google ได้ทันทีค่ะ แต่หากเราแกะไม่ถูกเราก็ต้องพยายามแกะรหัสต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วคลิกเมนูขั้นตอนถัดไปค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราสามารถสมัครบัญชี Google ได้แล้วค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บัญชี Google ใหม่ของเรานะคะ vdolearning@gmail.com ค่ะ คลิกเมนูเริ่มต้นใช้งานค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้บัญชี Google ของเราค่ะ จากนั้นเราก็ทำการคลิกที่ Gmail ค่ะ หน้าต่างที่เราเห็นอยู่นะคะ เป็นการต้อนรับ การสมัครครั้งแรกของเราค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้เมื่อเรามีบัญชี Gmail แล้ว เราก็สามารถไปสมัครใช้งานบัญชีของ YouTube ซึ่งในบทถัดไปนะคะ เราจะมาทำการเรียนรู้การสมัครใช้บัญชีของ YouTube ค่ะ